สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อใหญ่เดงัวงามเหมือนเก่าแล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะครับมื้อนี้พ่อใหญ่เดก็สิมีเคล็ดลับดีๆจากพ่อใหญ่เดครับ นี่ครับมาเบิ่ง นี่ครับ จัมโบ้ครับ คุณจัมโบ้นี่เป็นขี้กากครับนี่ พ่อใหญ่เดก็เลย ไปซื้อยามาทา มาเบิ่งยาพ่อใหญ่เดซื้อมาทา นี่นะครับยาพ่อใหญ่เด แต่ว่าเป็นยาขี้กากขี้เหี้ยนของหมาของแมวนะครับนี่ยาจำเพาะของงัวเนี่ยมันบ่มีครับพ่อใหญ่เดก็ใส่แบบนี้มันโดนแล้วครับหาย เดี๋ยวสิพาไปทา นี่ครับ จัมโบ้เนี่ยเป็นว่าท่านเนี่ย เป็นท่านเนี่ยหลายครับนี่เป็นว่าหลาย พ่อใหญ่เดก็ใส่มาหลายเทียหลายรอบเลยแล้วครับหลายโตหลายนั่นแล้ว หายครับนี่เป็นยาครีมครับถ้า พี่น้องก็ ถ้าเป็นท่านได้หลาย ก็รักษาก่อนครับเพราะว่า มันเกิดขันเอิ้นหมอมามันก็แพงนะครับ เข็มเราเป็นร้อยอันนี้ก็ซื้อมาในราคายี่สิบสามสิบบาทนี่แหละครับ พ่อใหญ่เดเคยใส่หลายเทียแล้วมันเศร้าอยู่ เนี่ยทาไป รอบๆแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับ วิธีการรักษาเบื้องต้นครับ พ่อใหญ่เดการันตีว่า หายครับเอายาขี้กากขี้เหี้ยนนี่แหละ ของหมาของแมวนี่แหละทาก็หายครับ คันไผมีวิธีดีๆก็นี่ก็แนะนำ ไม่พ่อใหญ่เดของจากไหนนะครับพ่อใหญ่เดก็ใส่แต่วิธีนี้ หาย ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เดนะครับถ้ามีเคล็ดลับดีๆก็สิมา ฝากพี่ฝากน้องให้เก่าแล้วครับสวัสดีครับ